หลวงพ่อจง พุทธัสสโร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังในช่วงสงครามอินโดจีน แห่งวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อจง พุทธัสสโร ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังของเมืองกรุงเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อครั้งท่านมีชีวิต ท่านได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและพุทธบริษัททั้งหลาย โดยมิได้เลือกชนชั้นวรรณะ ใครขออะไรท่านปลดทุกข์คลายโศกให้ด้วยจิตที่มีเมตตา แม้ท่านจะมรณภาพไปนานแล้ว แต่เหล่าลูกศิษย์และผู้เคารพศรัทธายังคงรำลึกถึงท่านเสมอมา และท่านยังเป็นพระสหธรรมิกกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค รวมทั้งหลวงปู่ยิ้ม วัดเจ้าเจ็ดใน หลวงพ่อจง พุทธัสสโร นามเดิมชื่อจง ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันพฤหัสบดีที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2415 ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับการมรณภาพของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งก็เป็นคนพระนครศรีอยุธยาเช่นกัน ซึ่งหลวงพ่อจงเป็นชาวตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาชื่อยอดมารดาชื่อคลิป มีพี่น้องร่วมกันอยู่ 3 คน คือ 1. หลวงพ่อจง พุทธัสสโร เจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก 2. หลวงพ่อนินธรรมโชติ เจ้าอาวาสวัดหน้าต่างใน 3. นางปริกสุนสโมสร ต่อมาบิดาได้นำไปฝากพระอาจารย์ที่วัดหน้าต่างในเมื่ออายุ 11 ปี เพื่อเรียนหนังสือ ต่อมาเมื่อบวชเณร หลวงพ่อจงยังเป็นสามเณรที่ฉายแววความรุ่งเรืองในทางธรรม โดยมีเรื่องเล่าว่า หลวงพ่อจงในวัยเด็กมีโรคหูอื้อ ตาฝ้าฟาง จนเมื่อมาบวชบารมีส่งผลให้โรคต่างๆ หายไปสิ้น จนอายุครบ 20 ปี ได้บรรพชาอุปสมบทที่วัดแห่งนี้ โดยมีหลวงพ่อสุ่น วัดบางปลาหมอ เป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นท่านฝากตัวเป็นศิษย์เรียนพระกรรมฐานกับหลวงพ่อปั้น วัดพิกุล และหลวงพ่อสุ่นวัดบางปลาหมอ จนเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ชำนาญ ในปี 2450 ท่านได้ถูกแต่งตั้งจากคณะสงฆ์ให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก เมื่อครั้งนั้น หลวงพ่อสุ่น วัดบางปลาหมอ หลวงพ่อปั้นวัดพิกุล และพระอาจารย์โพ วัดหน้าต่างใน ซึ่งเป็นพระอาจารย์หลวงพ่อจงกำลังมีชื่อเสียงมากในขณะนั้น ภายหลังพระอาจารย์ทั้งสามได้มรณภาพลง จึงทำให้หลวงพ่อจงเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชนชาวพุทธในอยุธยา ในปี 2475 ถึงปี 2483 สงครามอินโดจีนได้เกิดขึ้น ชื่อเสียงท่านได้เป็นที่รู้จักไปทั่วแผ่นดินสยามประเทศ เนื่องจากท่านได้สร้างวัตถุมงคล แจกจ่ายให้กับตำรวจ ทหารที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในขณะนั้น รวมถึงประชาชนทั่วไป วัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นนั้นประกอบด้วยเสื้อยันสีแดง ตะกรุดโทน ตะกรุดคู่ 12 ดอก กรุดคู่ 24 ดอก และพระเครื่อง เหรียญปั๊มโลหะปี 2484 ปี 2485 เป็นต้น และท่านยังได้รับอาราธนานิมนต์ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆ ยังหลายสถานที่ โดยหลวงพ่อจงเป็นศิษย์รุ่นพี่ของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค และหลวงพ่อปานนั้นนับถือหลวงพ่อจงเป็นที่สุด ว่ากันว่าท่านเรียกหลวงพ่อจงว่าหลวงพี่ทุกคำ พร้อมกับยกย่องหลวงพ่อจงให้ศิษย์ฟังเสมอว่า หลวงพ่อจงนี้แหละพระทองคำทั้งองค์ ที่มาของพระทองคำ เมื่อปีพุทธศักราช 2506 เมื่อวัดปราสาทบุญญาวาสจัดพิธีมหาพุทธาภิเษกปีพุทธศักราช 2506 แล้วทำการนิมนต์เกจิอาจารย์จากทั่วประเทศจำนวน 234 รูปมาร่วมอธิษฐานจิต ปลุกเสกนั้นในจำนวนนั้นมีการนิมนต์พ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์แห่งวัดธาตุน้อย นครศรีธรรมราช และหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกพระนครศรีอยุธยา มาร่วมปลุกเสกในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวด้วย ในสมัยก่อนนั้นการเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบาก ทำให้การมาร่วมพิธีในครั้งนั้น ทั้งพ่อท่านคล้ายและหลวงพ่อจงจึงเดินทางมาพักที่บ้านลูกศิษย์ท่านหนึ่งในกรุงเทพก่อนวันงาน และด้วยเป็นเวลาที่เป็นมงคล ลูกศิษย์ท่านนั้นจึงได้ทำบุญบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวและได้นิมนต์พ่อท่านคล้ายและหลวงพ่อจงในพิธี และเมื่อการทำบุญเรียบร้อย ลูกศิษย์ท่านนั้นได้เข้ากราบพ่อท่านคล้าย พร้อมกับได้ขอน้ำมนต์กับพ่อท่านคล้าย จึงได้ให้ลูกศิษย์ท่านนั้นไปเอาน้ำมาหนึ่งแก้วและขวดเปล่ามาให้ท่าน จากนั้นพ่อท่านคล้ายจึงได้ทำการเสกน้ำมนต์ แล้วอมน้ำในปากของท่านก่อนจะพ่นลงในขวดใบนั้น ปรากฏว่า น้ำกลับเต็มขวดใบนั้นอย่างอัศจรรย์ เมื่อขอน้ำมนต์จากพ่อท่านคล้ายแล้ว ลูกศิษย์เจ้าของบ้านจึงได้ทำการขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อจง เช่นกันแต่ความแตกต่างคือ หลวงพ่อจงเรียกหาขวดเปล่าหนึ่งใบเท่านั้น แต่ท่านไม่ได้เรียกหาน้ำแต่อย่างใด เมื่อได้ขวดเปล่ามาแล้ว หลวงพ่อจง ท่านได้ทำการบริกรรมคาถาอยู่ช่วงครู่หนึ่ง จากนั้นท่านเอามือไปจ่อที่ปากขวดเปล่า แล้วชั่วอึดใจ น้ำค่อยๆไหลจากมือ หลวงพ่อจงออกมาเข้าไปในขวดจนเต็มพอดีกับขวดของพ่อท่านคล้าย ว่ากันว่าพ่อท่านคล้ายเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวโดยตลอดท่านจึงให้คนอุ้มพาท่านเข้าไปกราบหลวงพ่อจงพร้อมกับกล่าวว่าพระรูปนี้คือพระทองคำ นอกจากนี้ยังว่ากันว่าหลังจากบวชก็ได้ร่ำเรียนวิชากับหลวงพ่อโคหลวงพ่อปั้นแล้ว หลวงพ่อจงเก่งกล้าขึ้นชื่อในวิชา อสุภกรรมฐานได้ฌานสมาบัติระดับสูงท่านหนึ่ง ในสมัยที่หลวงพ่อปกครองวัดหน้าต่างนอก ท่านมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือมาก มีกิจนิมนต์แทบทุกวัน ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านมากราบไหว้ท่านที่วัดไม่ขาดระยะ หลวงพ่อมีความเมตตามาก ท่านไม่เคยปฏิเสธในการให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน ไม่ว่าการรดน้ำมนต์ ทำตะกรุด ปลุกเสกพระเครื่อง โดยหลวงพ่อเพียงแค่เป่าพวงเดียว ก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นยิ่งนัก วัตถุมงคลของหลวงพ่อจง สูงค่าทั้งทางแคล้วคลาด เมตตามหานิยม ป้องกันเขี้ยวงา ภูตผีปีศาจ มหาอุด คงกระพันชาตรี และอื่นๆ โดยมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งเหรียญยอดนิยมหลายรุ่น รูปหล่อ เสื้อยันต์ ผ้ายันต์ ตะกรุด แหวน ปลาตะเพียน รักยม ตลอดเวลาที่ท่านให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน และปกครองวัด ท่านไม่ยอมรับสมณศักดิ์ใดๆ ที่ทางการมอบให้ กิจนิมนต์ที่สำคัญที่ท่านมักจะได้รับเป็นประจำ คือ การไปร่วมนั่งปรกปลุกเสกวัตถุมงคลในพิธีใหญ่ๆ ทุกครั้ง เรียกว่าทุกพิธีสำคัญจะขาดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกไม่ได้ จนถึงพุทธศักราช 2508 หลวงพ่อจงมรณภาพอย่างสงบที่วัดหน้าต่างนอก นับเป็นการสูญเสียสุดยอดพระเกจิอาจารย์ผู้บริสุทธิ์ผุดพอง ที่น่ากราบไหว้อย่างสนิทใจท่านหนึ่งของเมืองไทย ทั้งนี้ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิริอายุได้ 92 ปี พรรษา 71 ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกได้นานถึง 58 ปี ถ้าจะกล่าวถึงชื่อเสียงของหลวงพ่อจงที่เป็นที่ฮือฮาเลื่อมใส ในความศักดิ์สิทธิ์เห็นจะหนีไม่พ้นเรื่องราวในช่วงสงครามอินโดจีนครั้งที่สอง ราวปีพุทธศักราช 2483 ถึง 2485 ช่วงนั้นท่านเป็นหนึ่งในสี่เกจิอาจารย์ชื่อดังที่ได้แจกวัตถุมงคลให้ทหารไทยพกติดตัวไปอาทิ ผ้ายันต์ ตะกรุดและเหรียญรูปหลวงพ่อจงหลายครั้งที่เกิดปาฏิหาริย์ในการรบที่เวียดนาม จนทหารไทยได้รับฉายาว่า ทหารผี ฆ่าไม่ตาย หลวงพ่อจงสร้างวัตถุมงคลไว้มากมายหลายประเภท ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2483 ถึง 2507 ทั้งพระเครื่อง รูปหล่อ เหรียญ ตะกรุด เสื้อยันต์ และอื่นๆ ซึ่งล้วนมีประสบการณ์กล่าวขานทั้งด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม และมหาลาภ งานปลุกเสกใหญ่ๆทุกงาน หลวงพ่อจะได้รับนิมนต์มาร่วมพิธีด้วยทุกครั้งไป แม้กระทั่งสมเด็จพระสังฆราชแพ ยังต้องมีบัญชาให้ท่านเจ้าคุณศรีส้น นิมนต์ท่านมาร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยทุกครั้ง วัตถุมงคลของหลวงพ่อจง สูงค่าทั้งทางแคล้วคลาด เมตตามหานิยม ป้องกันเขี้ยวงา ภูตผีปีศาจ มหาอุด คงกระพันชาตรี และอื่นๆ โดยมีหลากหลายรูปแบบทั้งเหรียญยอดนิยมหลายรุ่น รูปหล่อ เสื้อยันต์ ผ้ายันต์ ตะกรุด แหวน ปลาตะเพียน รักยม สุดท้ายนี้ขอจบคลิปหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกไว้เพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ก่อนจากกันขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้ มีความสุข ร่างกายแข็งแรง แทงหวยให้ถูกรางวัลใหญ่หลายๆใบ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ